เออเสื้อใน เสื้อเสื้อในเสื้อในของจีนครับ จะมาสู้ซาบีน่า ผมก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าความจุดแข็งของเขาคือว่าเฮ้ย มันมี ห้าพัน สาขา ในประเทศจีนยอดขายเขาเท่าไหร่รู้ไหมครับ สองหมื่น ล้านหยวนครับ เฮ้ยไม่ธรรมดา สมมุติไอ้ ห้าพัน สาขา ของอยู่ในประเทศจีนอ่ะอยู่เอา Product of Thailand ไปวางสัก ที่ละแห่งเนี่ย ใช่ไหม มีเหรือที่มันจะขายไม่ได้ เพราะของเรามีมาตรฐานคุณภาพที่ดีแล้วผมจะ develop ให้มันเป็น green ด้วยไง ผมจะมีคำอธิบายในเรื่อง เรื่อง carbon footprint ลงไปในฉลากเลย เนี่ยแค่นี้ เราต้องเริ่มต้นตอนนี้ครับ เราเร็วกว่าเราชนะ สมัยก่อนมันปลาใหญ่กินปลาเล็กใช่ไหมสมัยนี้ปลาเร็วกินปลาช้าครับ ของมอตอทเนี่ย วันนี้คุยกันจบแล้วกับนักวิจัยนักวิจัย happy มากมองเห็นช่องมองเห็นแนวทางตลาดของวิชัยกรุ๊ปเนี่ยโอ้โห happy มากแต่ อาจารย์อย่าสะเทือนใจนะผมไม่รู้ว่าเกษตรเป็นแบบนี้หรือเปล่านะแต่มอตอทเนี่ยวันนี้ผมใช้เวลาหกเดือนครึ่งครับ ยังไม่ผ่านขั้นตอนการอนุมัติของทาง บอร์ดมหาลัย ไม่ตำหนิท่านนะเร็วช้าผมไม่ว่าท่านแต่ผมนะผมประกาศกับทุกมหาลัยว่าเก่งไม่กลัวนะครับกลัวช้า <laughs> เก่งไม่กลัวนะกลัวช้า เอาเนี่ยพวกเราเนี่ยห้องเนี้ย คนเก่งก็เยอะเนี่ยผมไม่กลัวหรอกผมกลัวพวกอยู่ช้า นะ คิดให้เร็วทำให้เร็วปฏิบัติให้เร็ว execution implementation ลุยไปเลย ลุยไปเลย ทีนี้ เวลาเราทำเรื่องแบบนี้ในความเป็นวิชัยไม่ใช่เป็นผู้ยิ่งใหญ่เราช่วยคนมาเยอะแล้วเราก็ ให้ความช่วยเหลือผู้คนอยู่ตลอดเวลา มันก็เลยเกิด ความเชื่ออีกแบบหนึ่งว่าเฮ้ยเชื่อนะผมยังกลัวอยู่เลยนะถ้าเกิดมันไม่ใช่ตามนั้นเนี่ยผมซวยเลยนะเนี่ย ผมจะออกตัวไว้เสมอว่าเฮ้ยผมไม่ใช่เทพไม่ใช่เทวดานะเว้ยผมคือคนเป็นคนทำธุรกิจธรรมดาแต่ว่าเอออาจจะทำธุรกิจที่หลากหลายมากหน่อยจนกระทั่งบางทีผมก็ตอบไม่ถูกอ่ะมีคนมาถามว่าคุณวิชัยทำอะไรอยู่บ้างเนี่ย ผมบอกว่าไอ้ทำอะไรอยู่บ้างเนี่ยผมตอบไม่ถูกหรอกแต่ถ้าถามว่าไม่ได้ทำอะไรบ้างเนี่ยอาจจะตอบถูก อย่ามั่นใจนะอย่าเพิ่งมั่นใจนะ ทุกอย่างเป้าหมายประเทศต้องมาก่อน การทำธุรกิจบนโมเดลวิชัยนั้นวิชัยกรุ๊ปนั้น ประเทศต้องมาก่อน สิทธิประโยชน์ของพวกเรามาเป็นที่สอง แต่ที่สองนี่อย่ากังวลนะครับ เป็นที่สองที่มามา ในทุกๆเรื่องที่เราลงไปโฟกัส